สิบสองบทสวดรัตนปาิสยังกินจิวิตังอิทาวาหุลังวาสะเคสุวายังรัตนังปณิตังณโนสังอัติตถาคเตนณอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขายังวิราคังอะมะตังปณิตัง ยะทัชคาสักยะมุน oh ีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสะมัติปิจิอีธรรมปีธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวธิโหตุยามพุทธเศโทปาริวันนะ สุจริงสมาธิมานันตะลิกัญญมาหูสมาธินาเตนะสะโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวิิโหโตเยปุคลาอัฏฐสัตตังปัสถาจะตาลิเอตานนยุกานิโหติเตทะคิเนยยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุธินานิมหัพลานิอิธัมปิสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโอตุเยสุป,ปะยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามินโนโคตะมะสาสานามหตเตปติปัตตาอะมะตังวิไคหะรธามุธานิพุติงพุญฉมานา อิธรรมปีสังเครัะตะนางปณนีตังเอเตนะสจเจนะสุวธีโหตุขีนางปุรานางนณวังนัตถิสัมภว,วังวิรัตตจิตตายะจิตติเกภววสเมงเตขีนะพีชาอาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายะถายัมปะทีโปอิธรรมปีสังเครัะตะนางปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุสิบสามบทสวดธรรม,มบทสหัสวรัคอัตตาหาเวชิตังคเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตะทันตัสสะโพสัสานิจังสัญญาตาจาริโน เนวะเทโวนะคันทพโะมาโรสหะภมุนาชิตังอปะชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกบุตะสูตรภาสิตะมิทางเตนะภระคขววตาชาณตาปัสะตาอระหะตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอถะตุมเหมาอนุสะเวนมาปะรัมปะ ลายมาอิติกิลายมาปิถากาสัมปทานีนามาตักกะเหตุมานายะคะาเหนามาอากาลปะลิวิตะเกนามาทิฐินิชานักขติยามาพัพพาลูปตายะมาสมโนโนคะรุยะธาตุเมเหอตตนาวชาเนยยาถาอิเนธรรมาอะกุสารา อิเมธมาสาวัชชาอิเมธมาวินโยคารหิตาอิเมธมาสสัมมาสัมมาทินนาอาหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาถายะถาตุเมเหอตตะนาวชาเนยยะถาอิเมธมากุสลายเมธมานนาวัชชา อิเมธัมมาวินโยปัสสาอิเมธัมมาสัมมาสนาหิตายะสุขายะสังวันติอาทะตุเมเหอุปาสัมปัชชะวิหะเลยยาธาติสิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปนณิยติชีวิตมัปะมายมชาลูปะนีตั <possibly Czech zet> สสะนัส <sh arp et> ันติตานาเอตังพยังมะระเนเอมาโโนปุญญาณิกะยิราถะสุขาวะหานิอุปนณิยติชีวิตตมัปะมายงชาลูปะนีตัสสะนัสันติตานาเอตังพยังมะระเนเอคามาโนโลกามิสัง ปชาเหสันติเปโคโยทะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมโนปะกะโลติปุญญธรรมโมหวรักขิธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขามวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเน นาทุกขติงคัจจติธรรมจารีสัพเพสังคาราอนิจจติยะถาปัญญายาปสติอาทะนิพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกขติยะถาปัญญายะปสติอาทะนิพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธรรมะอนัตติยะถาปัญญายาปสติ อาถานิพินทัตนิพินทติโตเคเอสามาโควิสุทธิยาสิบหกบทสวดอปันนาักาชาดกอปันนักถา,านาเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตะธัญญายาเมทาวี ตังคันเหยยะปัะตังพระหงเวสารานางยันติปภะาตานิวานานิจจ์อารามะลุขะเจตยานิมนุสสาพยาตจิตาเนตังโขสารานางเขมังเนตังสารณมุตตะมังเนตังสารณมาคมัมมะสัพพะทุกขาปะมุจจติโยจ่พุทธันจะธรรมันจะสังขันจะ สารนังคโตจัตตาริอริยะสัจจานิสมะปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขะสัจจะอติกันังอริยจะอัถังคิกังทุกขูปะสมะคามินังเอตังโคสารนังเขมังเอตังสารนามุตตะมังเอตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขะปมุตจติ --17 บทสวดพระเเกะัตตะคาถาอติตังนานวาคเมยยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาตีติตามปะหินันตังอปปตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธรรมตัทตัตถะวิปัสสติอาสังหิรังอาสังคุปปังตังวิธามะนุรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนงันไม่คอนแคนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปุป้ปรเอิออาเชวะกิจจะมาตัปังโกชัญญามะละนังสุเว พึ่งทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุง่งนาฮีโนสังคานเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพียกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรตตะมัตันติทิตตังตังเวพาเทกะรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนิติพระมูนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรใม่เกียจค้านทังกลางวันและกลางคืนนั้นแล้ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้แล1สิบปบทสวดพินหะปัจเจเวคณะปาถะแปล ชาธรรมโมหิเชลังอานาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลนความแก่ไปไม่ได้ปิยาธิธรรมโมหิปิยาทิงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมารณะอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลนความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาวุวินาภาวุ เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดเปล่าจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมสโกรมิกรรมมาทายาโทกรรมมโยนิกรรมมะพันธุกรรมมปฏิสรณนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่เพึ่งอาศัยยังกรรมังกาลิสามิกรลยานหัวปาปังวา ตัดสาทายาธาภวิสามิเราทำการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของการนั้นๆสุดไปเอวังอันเหหิอาพินหังปัจจเวคิตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสเปปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหหิสัมภะตังปุญญาสัมปะทางสเปเทวานุโมทันตุสัพภะสัมปติสิทธิยาทานังถาทันตุสัทถายาสีลังรักขันตุสัพภะทาภาวนาปิรตาหนตุัดจันตุ เทวตากาตาสเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะอยังพลังอารหันตานันจะเตเะนักขังพันธานิสัพสโสยี่สิบสสบทสวเทวตาปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสิณี ตเปคะเรโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมมาธาเนนะภะวนตุปูชิตาโสเถิงกะรุนเตทะวิหารัมณทะเลเทราจะมัชนาวะกาจะทิขโวสารามิกาธานปติอุปัสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัปปานะปูตาสุกิตาภะวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอันทัสัมภาวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกาเนยานิกังธรรมวะดังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสาะการลนตุสังขยังท้าตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมัทราจปุคลาสังโคโหตุสัมโควะอัธายะจายาจัอมิรักขตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนพุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมหยริยปเวตเต ทีบทตรวจสัพพะธิธานะคาถาแปลปุญญาติธานิกตัสสะยานัญญาณิกตานิเมเตสัญจะพาคิโนโหตุจัตตาน,นตาปะมานก,กาเยปิยาคุณวันตายาจะไม่หังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจะพยาทิฏฐวาอันเยมัชชะตะเวริโน ตตาติดันติโลกะสิงเตพุมมาจาตุโยนิกาป,ปันเจกะจากตุโวการาสังสารตภาพวะภเวายาตังเยปาติธานามเมอนุโมทันตตเตสยังเยจิมังนับปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินานะปุญญานะัง อนุโมทะนะเหตุนาสเพจัตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวินโนเคมัพปทันจะปปโปนตุเตสาสาสิทธตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่พระเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและปิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวงกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยแลพบใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าและขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพเทวดา ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ก็พเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียร และอัน,นสิสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสถียายบทสวดมนต์พระสูตรปรปปลิธและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทางปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอน,นุโมทนาในการสวดสาธยรยมนต์และธรรมะาเหล่าน,านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอํานวยพอให้แก่ข้าพเจ้าและวั่าถูกมงคลพระก,กิ่งพิริณน,นาฏโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรน,วน,วนวิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเถิดบุญนกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมวนต์จริจิจตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอบุญบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยชนะสามสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสาเร็จในการปััสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจตุพิทัพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะพระละเทิน ขออนุโมทนาบุญกับครบอบครัวยอดเสรีฐีทุกท่าน